สาเหตุที่ต้องใช้ใบขี้เหล็กในใบขี้เหล็กเนี่ยจะมีสารโคโมนมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทของปลวกเป็นอย่างมากถ้าโดนตัวปลวกเนี่ยจะทำให้ปลวกหยุดนิ่งแล้วก็ตายไปในที่สุดแต่ถ้าเกิดปลวกเขาได้กินเนี่ยเขาก็จะหนีที่สำคัญนะครับก็คือใบขี้เหล็กเนี่ยจะหาง่ายไม่มีอันตรายนะครับคือเป็นวัตถุอินทรีย์สามารถที่จะใช้ได้อย่างมั่นใจบีบเข้าไปเลยใส่ให้ทั่วเลยนะครับโดนน้ำหมักใบขี้เหล็กก็จะตายตัวที่ไม่โดนได้กลิ่นก็จะหนีรับรองว่าใช้ได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้ครับจะพามาดูวิธีการทำน้ำหมักใบขี้เหล็กสำหรับไล่และกำจัดปลวกครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทองรายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำหมักไล่และกำจัดปลวกจากใบขี้เหล็กนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้ใบขี้เหล็กนะครับเพราะในใบขี้เหล็กเนี่ยจะมีสารประกอบอยู่ตัวหนึ่งก็คือสารโคโมนซึ่งสารโคโมนเนี่ยจะมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทของปลวกเป็นอย่างมากถ้าโดนตัวปลวกเนี่ยจะทำให้ปลวกหยุดนิ่งแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดปลวกเขาได้กินเนี่ยเขาก็จะหนีเพราะฉะนั้นในวันนี้เราจึงนำใบขี้เหล็กมาเป็นวัตถุดิบนะครับในการหมักทำน้ำหมักเพื่อที่จะไล่และกำจัดปลวกในสวนที่สำคัญนะครับก็คือใบขี้เหล็กเนี่ยจะหาง่ายแล้วก็เป็นวัตถุที่ ไม่มีอันตรายนะครับคือเป็นวัตถุอินทรีย์เราสามารถที่จะใช้ได้อย่างมั่นใจโดยปกติแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำใบขี้เหล็กนะครับมาปั่นหรือมาตำแล้วก็ละลายกับน้ำแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยแต่เราจะทำได้ในปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อยวันนี้เราจึงจะมาสาธิตวิธีการ หมักเพื่อที่จะให้ได้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับ ส่วนนี้เราต้องเตรียมอุปกรณ์มาก็คือเป็นใบขี้เหล็ก1กำมือนะครับวันนี้เราจะเอามาสาธิตแค่1กำมือแล้วก็มีสารเร่งซุปเปอร์พอด7ตัวนี้เป็นสารที่จะสกัดเอาคุณสมบัติของใบขี้เหล็กออกมาใช้งานได้แล้วก็จะมีกากน้ำตาลก็มีน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าแล้วก็จะเอามาเติมในการหมักแล้วก็มีมีดนะครับจะมาหั่นใบขี้เหล็กเพื่อให้มันเป็นชิ้นเล็กลงช้อนนะครับช้อนที่จะมาตวงกากน้ำตาลแล้วก็สารเร่งซุปเปอร์พอด7แล้วก็มีภาชนะในการหมักพร้อมฝาปิดนะครับ ใบขี้เหล็กเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้นะครับขอให้เป็นใบสดนะครับไม่ว่าจะเป็นใบแก่หรือเป็นส่วนที่เป็นยอดอ่อนก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ถ้าเกิดจะทำปริมาณมากๆนะครับอัตราส่วนที่จะใช้ก็คือ จะใช้ใบขี้เหล็ก10กิโลแล้วก็กากน้ำตาลเนี่ย2กิโลนะครับน้ำเนี่ยเติมแค่พอท่วมแต่วันนี้เราจะทำปริมาณน้อยเราก็เอาแค่กำมือหนึ่งกากน้ำตาลนี่เราก็จะใช้2ช้อนแล้วก็น้ำแล้วก็เติมพอท่วมสารซุปเปอร์พอด7เราจะใช้แค่ช้อนเดียวนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยเราก็จะหั่นใบขี้เหล็กให้เป็น ชิ้นเล็กลงเราสามารถที่จะหั่นทั้งก้านทั้งใบไปได้เลยนะครับตัวนี้ เพื่อให้เขาสามารถที่จะย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ดึงเอาคุณสมบัติของใบขี้เหล็กเนี่ยมาใช้ได้อย่างเต็มที่ยิ่งหั่นเล็กยิ่งดีนะครับตัวนี้ หลังจากที่เราหั่นใบขี้เหล็กเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ นำลงในภาชนะในการหมักนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่สารเร่งซุปเปอร์พอร์เจ็ดเราจะใส่แค่ช้อนเดียวนะครับต่อไปเราก็จะใส่กากน้ำตาลลงไปจะใส่2ช้อนนะครับเมื่อเราใส่กากน้ำตาลเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเติมน้ำเราจะเติมน้ำแค่พอท่วมนะครับหลังจากที่เราเติมน้ำเรียบร้อยนะครับเราก็จะปิดฝาแล้วก็เขย่าส่วนสำหรับท่านที่ทำในภาชนะหมักค่อนข้างจะใหญ่ทำปริมาณมากๆเนี่ยใช้ไม้คนตอนนี้เราก็จะเขย่าให้กากน้ำตาลละลายแล้วก็ ตัว สารเร่งซุปเปอร์พอร์เจ็ดจะละลายไปด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยวิธีการดูแลรักษาคือเราจะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับเก็บภาชนะหมักไว้ในที่ร่มแล้วก็ฝาเนี่ยเราจะปิดแค่หลวมๆนะครับเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับให้อากาศถ่ายเทได้ ถ้าจะให้ดีนะครับตัวนี้เนี่ย เราควรจะมาเขย่าทุกวันหรือใช้ไม้คนทุกวันในกระบวนการการหมัก ตัวนี้เราจะใช้เวลาหมักอยู่14วันนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำไปใช้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำออกมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยไปละลายกับน้ำเปล่านะครับในอัตราส่วน500 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรเราอาจจะใส่บัวรดน้ำหรือเป็นภาชนะในการฉีดพ่นนะครับอุปกรณ์ในการฉีดพ่นเนี่ย เราก็ใส่แล้วก็เอาไปพ่นบริเวณ ที่มีปลวกนะครับอย่างบริเวณเสา อาคารเสาอะไรเราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ สำหรับส่วนที่เป็นกากที่เหลือนะครับเราก็สามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ย หมักเป็น วัสดุปรับปรุงดินได้คือเอาไปใส่กระถางต้นไม้ใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับ ปกติแล้วน้ำหมักสูตรนี้นะครับเราจะทำแล้ว หลังจากที่ผ่านกระบวนการหมักแล้วก็ใช้งานได้แล้วเนี่ยเราจะใช้ครั้งเดียวให้หมดถ้าเกิดเราจะทำใหม่เราก็จะใช้ใหม่เราก็ทำใหม่นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานน้ำหมักใบขี้เหล็กนะครับเราจะ นำมาไล่และกำจัดปลวกที่อยู่บริเวณเสาซึ่งน้ำหมักใบขี้เหล็กวันนี้เราก็ผสมมาแล้วใส่อุปกรณ์ในการใช้ง่ายๆนะครับเป็นขวดน้ำอัดลมแล้วก็รูเราเจาะรูที่ฝานะครับเพื่อที่จะใช้การบีบเอา ในการที่จะไล่และกำจัดปลวกนะครับเรา จะต้องดูที่รังปลวกตัวนี้ก็คือจะมีรังปลวกอยู่ที่บริเวณโคนเสาซึ่งเราจะใช้เสียมหรือใช้เป็นเหล็กก็ได้นะครับเซาะรังปลวกก่อนนิดนึงนะครับให้เขาแตกก่อนเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยเข้าไปได้ง่ายนะครับ พอเราเซาะรังปลวกเสร็จนะครับพอที่จะมีรูให้น้ำซึมผ่านได้ง่ายแล้วเราก็จะใช้น้ำบีบเข้าไปเลยบีบใส่ให้ทั่วเลยนะครับ สำหรับตัวที่โดนนะครับโดนน้ำหมักใบขี้เหล็กก็จะตายตัวปลวกเนี่ยจะตายไปเลยส่วนตัวที่ไม่โดนได้กลิ่นก็จะหนีนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับหากท่านมีปัญหาเรื่องปลวกไม่ว่าจะเป็นตามอาคารบ้านเรือนของท่านนะครับหรือเป็นสวนของท่านท่านสามารถที่จะนำใบขี้เหล็กแล้วก็มาหมักนะครับทำเป็นน้ำหมักสูตรไล่และกำจัดปลวกแบบนี้ได้เลยนะครับ ใบขี้เหล็กเนี่ยก็คือหาค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็เป็นสารอินทรีย์ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และก็สิ่งแวดล้อมนะครับการทำน้ำหมักใบขี้เหล็กเพื่อไล่และกำจัดปลวกด้วยวิธีนี้รับรองว่าใช้ได้ผลแน่นอนครับ